สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ หนึ่ง กันยา สองห้าหกห้า นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ สองร้อย บาทค่ะ ส่วนราคาทองเช้านี้ราคาไม่เพิ่มไม่ลดค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะดูยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่งด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันหกสิบเอ็ด บาท เจ็ดสิบสอง สตางค์ค่ะ เช้านี้ราคาทองไม่เพิ่มไม่ลดราคาเท่ากับเมื่อวานค่ะ และ spot gold นะคะ มีการปรับลดลงจากเมื่อวานอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า ดอลลาร์ค่ะ เนื่องจากธนาคารกลางสหรัฐมีการเร่งปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นค่ะ spot gold ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ห้าจุดหนึ่งห้าศูนย์ เช้านี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ สามสิบหกจุดหกสี่หก เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง และก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและน้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละร้านค่ะ แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ ดอทคอม ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ